10,000 บาทห้ามขาดแม้แต่บาทเดียว ถ้าเงินไม่พอก็ไปหายืมมา เพราะฉันมีเวลารอเธออยู่ที่นี่ทั้งวัน มัวยืนนิ่งอยู่ทำไม รีบไปหาเงินมาชดใช้ ไป
ต้องเก็บตังค์รายปีเลยนะ
คุณครับ รถกระบะสีขาวที่จอดอยู่ที่ลานจอดรถป้ายทะเบียน1166ใช่รถของคุณหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีว่ารถของคุณโดนเฉี่ยวครับรีบไปดูเถอะครับ
โห ขูดเป็นรอยขนาดนี้ต้องเสียค่าซ่อมเท่าไหร่เนี่ย
ไปทำท่าไหนน้อง ถึงไม่ได้ระวังแบบนี้ แล้วจะมีเงินซ่อมให้เขาไหมเนี่ย ฮ่า
ถอยไปถอยไปเจ้าของรถมาแล้ว
นี่รถมอเตอร์ไซค์ของเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ไปจอดทำไมต้องมาจอดตรงนี้ด้วย
หนูปวดท้องรีบไปเข้าห้องน้ำหนูเลยรีบร้อนไปหน่อยค่ะ
น้องน้องจะรีบยังไงก็ต้องจอดให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไป เนี่ยดูสิรถแฟนพี่เป็นรอยหมดแล้ว
หนูไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้หรอกค่ะ ค่าซ่อมเท่าไหร่คะเดี๋ยวหนูชดใช้ให้ค่ะ
พี่รถของเรามีประกันไม่ใช่เหรอ หรือว่า
10,000 บาท
10,000 บาท หนูไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกค่ะ
น้องเรียกค่าเสียหายเขาเยอะเกินไปหรือเปล่าน้องเขายังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะ
ใช่ ให้อภัยน้องเขาเถอะ ดูแล้ว น้องเขาก็ไม่ได้ตั้งใจทำซะหน่อย
ใช่ หน้าตาก็ดีแต่ทำไมใจดำ
หุบปากได้แล้ว พวกคุณแต่ละคน ไม่เจอกับตัวจะพูดอะไรก็ได้ ถ้าเป็นคนดีจริง ก็จ่ายตังค์แทนน้องเขาสิ 10,000 บาทห้ามขาดแม้แต่บาทเดียว ถ้าเงินไม่พอก็ไปหายืมมา เพราะฉันมีเวลารอเธออยู่ที่นี่ทั้งวัน มัวยืนนิ่งอยู่ทำไม รีบไปหาเงินมาชดใช้ ไป เดี๋ยวก่อน คนไปได้ แต่รถมอเตอร์ไซค์อ่ะห้ามเอาไป ไปสิ
นี่คุณ เขาไปกันหมดแล้ว คุณโชคดีมากเลยนะที่เจอคนดีๆแบบเนี้ย ถ้าไม่งั้นอ่ะเงิน10,000 บาทของคุณอ่ะคงหายไปแล้ว คราวหลังทำอะไรก็ระวังระวังหน่อยล่ะ เออนี่คุณเจรถของคุณ
ขอบคุณค่ะ
พี่ เมื่อกี้พี่ทำความดีทำไมต้องให้คนอื่นเขาด่าด้วยล่ะ ปล่อยน้องเขาไปเลยไม่ดีกว่าหรอ
ปล่อยเขาไปอ่ะมันง่าย ถ้าทำแบบนั้นอ่ะน้องเขาจะรู้จักจำหรือเปล่าล่ะ ครั้งต่อไปน้องเขาอาจจะไม่โชคดีเหมือนครั้งนี้ก็ได้นะ เธอว่าไหม
จ้า